สวัสดีครับสวัสดีตอนเช้า เช้านี้ไลฟ์สด นะครับ ดูความ เก่งความดกของยูริ นะครับแล้วก็ ปุ๋ยน้ำลิกนินไฟนะครับ อนาจใจพี่น้องเอ้ย เก็บ ไม่รู้ไปขายใคร วิกฤต ช่วงวิกฤตมากๆนะครับ ดูความเก่งความดก การใช้ผสมผสานระหว่างลิกนินไฟปุ๋ยน้ำลิกนินไฟกับ แตง เมล็ดพันธุ์นะครับเมล็ดพันธุ์ยูริ ขายได้ตอนตีขายได้ผมเนี่ยไม่กลัวหรอกเรื่องขายนะ <laughs> ไม่ต้องกลัวแต่ว่าสงสารเลยคนที่ แหมตอนนั้นก็เตือนแล้วเตือนในกลุ่มแล้วว่า ให้ชะลอการปลูกไปก่อน ตลาดใหญ่เปิดตลาดใหญ่เปิดเปิดจริงอยู่เห็นไหม เขาห้ามคนออกกลางคืน ประกาศ ภาวะฉุกเฉินเคอร์ฟิวเนี่ยห้ามคนออกถามว่าคุณไปขายของอะคุณไปขายได้แต่ไอ้คนซื้อน่ะ มันไปซื้อไม่ได้กลางคืนนะยิ่งตลาดสี่มุมเมืองตลาด ไทยตลาดที่เขาขายกลางคืนเนี่ย เขาห้ามห้ามคนออกกลางคืนแล้วไอ้คนซื้อมันจะไปตอนไหน แหมมาเถียงว่าเอ้ยของคนกินยังไงก็ ยังไงก็ขายได้ ขายของคนกินน่ะแหม ขายได้ครับ แต่จะมีคนซื้อหรือเปล่า ผมก็เริ่มถอดใจตรงนี้ผมก็ไม่ค่อยฉีดยาแล้ว <laughs> ลาแป้ง มาพรึบ ลาแป้งลาน้ำค้างมาพรึบ ตาตีสบายดี ไม่ต้องทำเลยช่วงนี้ ดูคนติดคนดกครับ เริ่มถอดใจเริ่มไม่พ่นยา ราน้ำค้างก็ขึ้นมาปะปลายครับ ลูกกลางลูกบนแล้วครับ ดูมันติดดิมันบ้าอะไรไม่รู้นะดู มันติด โอ้ มันติด เลยตะข่าย ล้นตะข่ายลงมาแล้วพับลงมาเลย แขนงนะ ไอตัวเนี้ยแขนง พอออกลูกมาปุ๊บออกแขนงตามด้วยพันเนี้ย เออมีมียันปลายมีแขนงยันปลายอ่ะงงกันนะ เออ ตกเกิน ล่วงล่วงล่วงทิ้งไม่ใช่น้อยยังอยู่อีกเพียบอีก <laughs> ดูดู สวัสดีเพื่อนๆที่เข้ามาใหม่นะครับเข้ามาชมใหม่ ไม่มีอะไรครับไม่มีอะไรแค่อยากจะให้ดูว่า เอ่อ อายุห้าสิบวันแล้วเป็นไงแต่จริงผมจะเริ่มปล่อยแล้วปล่อยทิ้งละ ขายยาก ขายออนไลน์ก็ขายได้วันเดียวสองวัน นั้นคนก็เบื่อแล้วไม่ซื้อกินละ คน ไม่กล้าออกนอกบ้านกัน ดูมันติดดอกเลย ดูดอกมัน <laughs> อะไรมากมายนู่น สวัสดีคุณธนดล เอาไว้แก้มือใหม่แก้มือใหม่ แก้มือใหม่ยามที่ขายง่ายๆพันเนี้ย ความยาวก็พอได้ครับหนึ่งไหมความยาวก็พอได้ ความยาวก็พอได้สีก็ ไม่เข้มเท่าไหร่ เหมาะเหมาะสำหรับตลาดภาคกลางอ่ะ นะ ตอนนี้คนไม่มีกระจิตกระใจจะทำอะไรกันแล้วครับ ดูมันติดดิดู นี่ ดู ลาน้ำค้างก็พอมีบ้าง ห้าสิบวันแล้วครับห้าสิบวันแล้ว ดูดอกเลย ขอบคุณนะครับแตงดกมาก ดกดีจังเลยโลกน่าอยู่ ปัญหาเรื่อง <laughs> จะไปขายให้ใคร <laughs> ขายยากจริงๆนะครับ ตลาดใหญ่มีปัญหาคนไปซื้อไม่ได้ ตลาดนัดเปิดไม่ได้ คนก็มาออกันอยู่ตลาดสดเทศบาล พากันแห่ขายถูกสิครับทีเนี้ย แล้วก็ซวยสิครับทีเนี้ย ลาน้ำค้าง ครับพอสมควรครับลาน้ำค้าง ดูดิ <laughs> มันดูมันติด ดูดิ เนี่ย ก็เกี่ยวกับเรื่องปุ๋ยปุ๋ยทางใบแล้วด้วยครับ ปุ๋ยทางดินปุ๋ยทางใบ สายพันธุ์ ผมปลูกแน่นไปด้วยซ้ำเนี่ย หล่นทิ้งร่วงทิ้งไม่ใช่น้อยครับ บอกบอกตอนไหนสมปองบอกให้เผา <laughs> บอกว่า <laughs> อย่าปลูกกันเยอะ ตลาดสี่มุมเมืองไม่ปิด ตลาด <laughs> สีเมืองไม่ปิด เป็นไงล่ะไม่ปิดจริงแต่ว่าคุณตีรถเปล่าไปซื้อกลางคืนอ่ะคุณโดน สองหมื่น เสียดายครับเสียดายของครับ คุณไก่ชน สวัสดีน้องชัดชัย เสียดายของจริงๆครับ เนี่ยลูกฝ่อทิ้งไม่ใช่น้อยนะครับเพราะผมไม่อัดปุ๋ย <laughs> อัดไม่ไหว อัดไม่ไหวครับ มันไม่รู้ว่าไปขายให้ใคร แย่งกันขายโลห้าบาทหกบาทโอ้ย แต่ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวมีแก้มืออยู่แตงร้าน อาจจะโดนราคาก็ได้ เพิ่งอายุยี่สิบวัน อาจจะขายได้อีกยี่สิบวัน อุตส่าห์รอด ฝนรอดพายุมา ก็มาเจอตลาดตาย <laughs> เนี่ย ดูดอกมันเลย เพียบเลย เนี่ยครับติดฟอฟอก็มีนี่ฟอ อยู่ไปดันปุ๋ยยังไงหวัดไหวครับมัน มันมีปัญหาเรื่องการตลาดด้วย ให้มันกินตามใจชอบก็เราก็ <laughs> ได้มาเยอะแล้วก็ไม่รู้ไปขายไหน สายพันธุ์แตงกวายูรินะครับ ได้เมล็ดพันธุ์มาจากร้านเกษตรสมบูรณ์ครับ พอดีเขาเล่นเกมกันในกลุ่มผมก็ไปเล่นกับเขา ก็ได้สายพันธุ์นี้มาทดลองปลูกนะครับ เก่งเหมือนกันครับเก่งเหมือนกันแต่ขึ้น รสชาติหวานกรอบดีครับรสชาติหวานกรอบดี แต่ไม่รับประกันนะครับว่าถ้าไม่ใช้ลิกนินไฟมันจะเป็นยังไง <laughs> สุดค้างหมดแล้วล่ะครับ ถัวเฉลี่ยวันก็ตกสองร้อยกิโลนะครับสองร้อยกิโล สองร้อยกิโลสามร้อยโล นะครับ แตงครึ่งกระป๋อง คงต้องเปลี่ยนแนวปลูกหลายอย่างนะครับปลูกหลากหลายหลายอย่าง เพื่อลดความเสี่ยง อาจจะปลูกผักกินใบ ใบมันเยอะก็เด็ดใบทิ้งปลูกทีไป ปลูกทีไป ครับ พอหอมปากหอมคอครับไปต่อระบบน้ำต่อดีกว่าให้ปุ๋ยก่อนครับ ขอบคุณที่ติดตามพลผักสดสวัสดีครับ